และนี่คือ skin ใหม่ล่าสุดของบาร์เมดหรือบาร์เทนเดอร์สาวที่มีชื่อว่าความเปราะบางที่แตกร้าวเป็น skin ทองแบบ limited ใครที่อยากได้จะต้องสุ่มในลูกแก้วกาชาลูกใหม่ล่าสุดเท่านั้น ถ้าเกิดไม่สุ่มตอนนี้จะหาไม่ได้แล้วคอนเซปต์ของชุดนี้ยังคงมาในธีมของพนักงานสาวเสิร์ฟเหมือนเดิมเลยฮะแต่เธอจะมาในชุดสีชมพูอ่อน บอกเลยว่าสวยงามมากๆ และเมื่อเข้าไปอยู่ในเกมเนี่ยต้องบอกว่าออร่าอลังการสุดๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่นให้ดูสักเกม 2 เกมครับ รูปเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม iDentity V บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Line เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือ skin ใหม่ล่าสุดของบาเมดที่มีชื่อว่าความเปราะบางที่แตกร้าวนั่นเองฮะ ว่าแต่ทำไมมันมีเมาส์อยู่กลางจอ ทุกคน เมาส์อยู่กลางจอแล้วเอาไม่ออกด้วย ทุกคน เอาเป็นว่าดู skin แบบมีเมาส์กลางจอไปด้วยนะ ชุดนี้สวยครับ ตอนแรกผมเฉยๆนะพอเข้ามาอยู่ในเกมผมบอกเลยว่าชุดนี้สวยมากฮะโอเค เจอกับ Sculpture Galatea ผมต้องไปเล่นบนเรือว่ะทุกคน มีเหล้า speed อยู่ โอ้โห มันเดินเร็วจังเลยล่ะ ทำไมพี่เขาเดินเร็วจังเลยล่ะ ไม้นี้ต้องพับ เปิดไม้หมดไม่ได้มาแค่ชื่อ โอ้เหมือนจะโดนทีหนึ่งว่ะทุกคน ไฟวิวยังไม่มา ไฟวิวยังไม่มา ดกเหล้าไปหนึ่งที เดินวนไป จริงๆ ตรงเรือนี่เล่นได้นะ แต่มันมี basement นี่แหละที่มันจะเล่นไม่ได้เนี่ย มาไหม มาไหม มาวะ เขามาวะเขามาวะขอเติมเลือดก่อนเดี๋ยวว่ากัน ถ้าเกิดโดนอีกแผลนี้ต้องออกนะอยู่ไม่ได้นะ โดนอีกแผลแล้วผมต้องออกแล้วนะ อุ้ยผมไม่ได้ข้าม ชิบหายแล้ว ชี้หายฉายที่นี่ ออกครับ อยู่ไม่ได้ วนอีกรอบได้ไหม ขออีกรอบหนึ่ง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  เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง อีกสองเครื่องอยู่ที่ประมาณ 75% โอ้ยผมเติมเหล้ามาได้ ผมเติมเหล้ามาได้แต่เหมายังไม่หาย เหมายังคาอยู่หน้าจอทุกคน ไม่เป็นไร เห็น skin อยู่ จุกไป จุกไป จุกไปอุ้ยมันเดินลงล่าง ผมจะเล่นลายไหนวะเนี่ยไม่งั้นต้องไปเล่นลายกระต๊อบหน้าเรือ หน้าเรือเนี่ยเล่นได้ผมมีไฟวิวอยู่ แต่ว่าเขายังไม่จ่าย skill นะ น่าจะ blink หรือเปล่า โอ้ยโห ไฟวิวต้องมา ไปแล้วเข้ามา โอ้ my god มันจ่าย blink โอเค เมาส์ทำยังไงให้มันหายเมาส์อยู่กลางจอทุกคน เวลาวิ่งอ่ะมันมีแบบออร่าเป็นแสงสีชมพูออกมาด้วยนะผมว่าสวยอันนี้คือสวยมากใครเป็น main บาเมดหรือว่าชอบ skin สวยๆนะผมว่าไม่ควรพลาด skin บาเมดอันนี้คือสวยจริง สวยจริงมีเกมนี้ถ้ารับจ้างฟาโรเลดี้บาเมดแล้วก็นักโบราณวัตถุเหลือ2เครื่องครับเรายื้อมานานละมาสวยเอาเดี๋ยวอีฟไปไหนอีฟ สวยอีฟ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเล่นไร่ข้าวโพด ฉีกยาวเดี๋ยวต้องรอเครื่องใกล้เสร็จก่อน ขอแค่มืออย่าเจ็บเป็นเพียงพอ78กับ18ได้อยู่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 เอ้ยรู้ว่าจะไปเล่นอู่ต่อเรือดีวะ ไปอู่ต่อเรือก็ได้นะแต่ว่าไม่ทันละหมดเวลา ร่วงซะแล้ว38ได้อยู่ครับเดี๋ยวเมอร์มาช่วยแล้วก็เดี๋ยวเราฉีกเล่นอู่ต่อเรือต่อ เอาวะโมบี้จะจุก5เครื่องไหมจุก5เครื่องแบบนั่งเก้าอี้ไป2รอบ <laughs> จุก5เครื่องยังไง โอเคเมอร์เซนขยับ ขยับขยับขยับ 60% น่าจะแก็บยาไปที่ฟาโรเลดี้ครับเพราะว่าวัตเตมันฉายอยู่ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักเกม2เกมนะเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกสักเกมนะครับโอ้โดนกระแทกว่ะอย่าโดนเทเลอร์เป็นพออย่าโดนเทเลอร์เป็นพอบอกให้หน่อยโอเคสวย เมื่อบล็อกเมื่อบล็อกโอเค เมื่อรู้งานอยู่ใช้ได้ เมื่อบล็อกเมื่อบล็อกเมื่อบล็อก รูปปั้นรูปปั้นมันรวมได้แล้วนะ ตอนนี้รูปปั้นมันรวมได้แล้ว เมื่อบล็อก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 สวยไฟวิวไม่มา20วิ มาครับโอ้ยเขาเอาว่ะ เขาเอาเลยโอเคเราฉีกได้ครับ เราฉีกได้โอ้ my god เดี๋ยวฉีกเข้านะ หาที่เติมเหล้าไม่ได้เลย เหมือนมันจะตามหรือเปล่าเหมือนมันจะเอาเราต่อทุกคน ถ้าเกิดเราล้มอาจจะต้องจุดแล้วแหละโอ้แล้วเพื่อนอยู่ตรงนี้ชิบหายละเดี๋ยวผมฉีกไปเล่นเรือครับ เล่นเรือขอเล่นเรือหน่อยเหลือไฟวิวอย่างเดียวนะ คือเหล้าอ่ะมีอยู่ในมือแต่มันโอ้ยโอ โดนไป25 my god timing มันดีจริงๆ timing มันดีจริงๆเฮ้ยตาว่ะตาแดงกรำ ตาแดงกรำมาดิเอาวะบอกมีจุกคาเครื่องไปก่อน step แรก step แรก step แรกโดดไปครับผม อ้อมขวา มาดิ มีไฟวิวมีไฟวิวอันเดียวนี่แหละโอ้ก็เดี๋ยวผมต้องวนออกท้ายเรือ ไอ้ยเกือบไป มาไหมโอเคตาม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  ข้างหน้ามีไม้หนึ่ง เอ้ยไม้เราพับแล้วนี่ว่าชิบหายแล้วโอเคโอเคมันไม่เคลียร์ โดดไป ไม่มีสปินโอ้ใครก็ได้มาช่วยหน่อยเมอร์เซน mercenary มาช่วยหน่อยได้ไหม ไม่ไหวแล้วโอ้ my god ประตูห่างแค่เพียงเอื้อมมือห่างแค่เพียงเอื้อมมือโอ้ my god ขอทีนึงทำไมเฮ้ยจะโอ้ยโยโยเยโยเยโยเยโดดโอ้โหแม่งเธอช็อก จังหวะโดดไปแล้วนะเมื่อกี้ โอ้โหไม่น่ารอดทุกคน เฮียบหอย คนสวยมักจะตายก่อนเสมอ <laughs> คนสวยมันจะตายก่อนเสมอฟาโรห์ออกแล้วครับ มันจะเทไปประตูนู้นนะดิ ออกได้ไหม ออกได้ไหมเพื่อนโบร ถ้ารับจ้างโอเคโอเค รอดสามโอเคอยู่ไปเดี๋ยวเราไปดูกันอีกหนึ่งเกมครับ มาทุกคนเรามาดูกันต่อกับเกมที่2กับ skin ทอง limited ความเปราะบางที่แตกร้าวของตัวบาเมดฮะ มาดูว่าจะโดนอีกเปล่าวันนี้โดนละรัวเลยวันนี้โดนโอ้มาแล้วยังไม่ได้เข้าเครื่องเลย น้องเกรซพายน้ำ skin original มี speed อยู่ดกไป ใครหาว่าเราขี้เมาบอกเลยว่าเราไม่เมาเราแค่ไม่เหมือนเดิม <laughs> เอาเด้ อ้าวแล้วปลาชะบัวอย่างนั้นแล้วจะเข้ายังไงล่ะ <laughs> ปลาชะบัวอย่างนั้นแล้วจะเข้ายังไงเฮ้ยมันตามว่ะ มันตามเมื่อกี้แอบดูว่าจะตามหรือเปล่า แล้วดูปลาชะบัวตรงหน้าต่างแล้วดูจะเข้ายังไงล่ะลูกเอ้ย มาเว้ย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 หมอบี้ตัวจุกว่ะวันเนี้ย หมอบี้ตัวจุกว่ะทุกคน แต่รอบที่แล้วจุกเราไม่ได้ออกนะรอบนี้มาดูว่าจะได้ออกเปล่า มาเด้ลูกบวชนะเธอเล่นตรงเนี้ย ลูกบวชเลยนะผมบอกเลยนะ บอกเลยนะลูกบวชเลยนะครับ พับไม้ไปก่อนนะครับผมฮับฟู ฮับฟูผักไม้วะ เสียงมันพักไม้ได้อยู่ได้อยู่ผมวนได้อ้าวไม่เอาแล้ว อ้าวไม่เอาแล้วไปทุกคนเราไปกดเครื่องกันดีกว่าจะได้ดู skin กันสักที <laughs> ไม่ได้ดู skin เลยอะ โอเคนำไปไล่คนสวนนะครับ มานี่เป็นไงออร่าสวยนะเว้ยสวยอยู่สวยเลยอะไม่ใช่สวยอยู่สวยเลยอะ นี่ให้ดู คือผมว่ามันมีความตอนแรกอะผมคิดว่าเฮ้ยชุดมันก็ธรรมดานะ คล้ายๆกับชุดบาเมทที่มันเป็นชุดออกแบบฟ้าๆม่วงๆอะเนอะป่ะมันเป็น feel เดียวกันเลยเป็นผ้าแบบบางๆแบบนี้เหมือนกันเลยแต่ว่า มองไปมองมาชุดนี้มันสวยกว่าจริงๆทุกคนอันนี้สมมง skin ทองแบบ limited ผมบอกเลย โอเคเพื่อนร่วงเดี๋ยวนะผมจุกตั้งนานคุณไปจุกตรงไหนเนี่ยแต่ว่าลายเพื่อนอาจจะจุกไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเครื่องน่าจะครบครับ เครื่องเราหนึ่งแล้วก็ เครื่องเพื่อนอีกสอง ปเตออเดอร์ฉายอยู่ที่ทหารรับจ้างแต่น่าจะช่วยได้แหละโอ้โหทหารรับจ้างโคตรไกลต้องจ่ายปอกนะ ถ้าไม่จ่ายปอกนี่ไม่ทันนะเอาจริง เอายังไงเผื่อเวลาโป๊ะน้ำด้วยเด้อไอ้หนู เผื่อเวลาโป๊ะน้ำด้วยเด้อไอ้หนูส่วนเราทุกคนโฟกัสเฉพาะ skin ทอง limited สวยจริง สวยจริงบอกเลย รูดเลย รูดขึ้นมาเลยสวย โอ้โหแล้วบาเอ้ยไม่ใช่บาเมดถ้ารับจ้างโดนไป คือต้องมาเติมเลือดที่เราอะถ้าเกิดมาเติมเลือดที่เราเขาจะช่วยได้ต่อ จะมาหรือเปล่าประเด็น วายสุดพิเศษฉบับบาเมด โหแล้วคนสวนร่วงว่ะรอบนี้เฟส2ถ้าไม่เขาไม่มาผมอาจจะต้อง โอ้โหแต่ว่านาอิฟไกลอะ ไกลเลยอะไม่ได้ผมอาจจะต้องเข้าอะมาได้ไหมโอ้โหแล้วแม่งนั่งเก้าอี้โคตรใกล้ เก้าอี้อย่างใกล้ โอเคเพื่อนให้ปั่นแล้วเพื่อนบอกว่าทิ้งกูเถอะเพื่อนไม่เราช่วยได้โอเดอร์ฉายที่เรานะครับหลบไม่ได้อยู่แล้วนะ เมอร์เข้าไม่ได้นะครับถ้าเกิดส่งนี้ ให้ตีหนึ่งทีให้ตีหนึ่งทีโอเคสวย ไปแยกย้ายแยกย้ายใส่พวกแยกย้ายแต่เครื่องจะไม่ทันหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจว่าเครื่องได้เท่าไหร่โอ้โห อยากจะบล็อกเหมือนกันแต่ตัวเองก็จะล้มเหมือนกันจริงๆเราควรจะบล็อกเพื่อนไหม โอ้โหไม่ต้องบล็อกกันแล้วมันบิงขนาดนี้ ถ้ามันจะบิงขนาดนี้ไม่ต้องบล็อกแล้ว ไม่รู้เครื่องเท่าไหร่นะเขาเห็นเราอยู่ครับเห็นหน้ารับจ้างด้วยเห็นบาเมดด้วยนะครับเดี๋ยวต้องมาดูจะไล่หรือเปล่า น่าจะไล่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  ที่เดิม ที่เก่าเจ้าเดิม มาเลย ที่เก่าเจ้าเดิมหน้าต่างบานเดิมๆอย่าลืมดึงฉมวกกลับนะลูก ไปครับไปครับ ตามนะ ตามนะตามนะได้ยินเสียงดึงฉมวกอยู่โอเคน่าจะเปลี่ยนเป็นเทเล โอ้โอ โอ้โอ เอาไหม โอเคเขาไม่เอาเครื่องครับ เดี๋ยวเราไปรอเปิดประตูดีกว่า ฟาโรเลดี้โอเค จุดมาได้สวยแล้วจะดียังไงล่ะฟาโร จุดแบบนี้แล้วคุณจะนี่ยังไงเดี๋ยวผมเปิดประตูล่อผมเปิดประตูล่อได้มาได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผมมีไฟวิว ไฟวิวเท่านั้นไอ้ perk ขี้โกง เวลาเล่น hunter ก็จะด่าว่าผมเกลียดไฟวิวแต่เวลาเล่น survivor ก็ต้องใช้ไฟวิว ไม่ใช้ไฟวิวคือไม่ได้ กดเครื่องไปเดี๋ยวเราล่อให้เราล่อให้หวังว่าเมอร์จะมา โอเคเมอร์ขยับครับ รอไว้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 ดีดูออร่าออร่าสวยมาก ดูเวลาวิ่งดูออร่าดูออร่าดู hunter กันไหมก่อนจะดูออร่าไฟวิว ก่อนจะดูออร่านี่ดู hunter กันไหมไม่พับนี่ใครเขาจะพับใครเขาพับไม้ดีน้องเอาพับไปดีน้องมาดิมาดิเอาพับไปนี้พับไอ้นี่ไอ้น้องมาดิเอามาดิมาไม่เอาไอ้กลับว่ะกลับอ้า <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ